ก็ในวันนี้องค์ราชาเนี่ยจะยอมเปิดหน้าให้เราเนี่ยได้รับชมกันแล้วนะครับ องค์หญิงเนี่ยเป็นคนพูดบอกกับผมเองเลยนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูหน้าขององค์ราชากัน เขาจะยอมเปิดหน้าแล้วนะครับไป สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ลุงป้านาทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเนี่ยเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับพี่ๆก็ในวันนี้นะผมก็อยู่กับองค์หญิงนะครับพี่ๆครับสวัสดีคนดูหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เห็นองค์หญิงบอกว่าวันนี้เนี่ยองค์ราชานะครับ จะยอมเปิดหน้าให้พี่ FC ได้รับชมใช่ไหมครับ องค์หญิงครับ
ใช่
เห็นท่านพ่อบอกหรือว่ายังไงครับ องค์หญิง
ท่านพ่อเป็นคนพูดเองว่าจะให้คนดู เห็นหน้าท่านพ่อ
ก็คือเขาเนี่ยจะยอม เปิดหน้าแล้วนะครับพี่ๆครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะพี่ๆนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะครับพี่ๆครับก็โอเคนะเดี๋ยวเราเนี่ยไปนั่งรอองค์ราชามาหาเราดีกว่านะองค์หญิงไปนั่งเป็นเพื่อนผมแป๊บหนึ่งนะแล้วก็ค่อยไปนอนได้ไหมครับ ก็เดี๋ยวจะให้องค์หญิงไปนั่งเป็นเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆครับ ก็โอเคครับไม่เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเนี่ยเดินทางลงไปนั่งรอองค์ราชากันเลยดีกว่านะครับพี่ๆครับ ไปครับองค์หญิง องค์ราชาเป็นคนพูดกับองค์หญิงเองใช่ไหมครับ
ใช่
องค์หญิงโกรธผมปะเนี่ย องค์หญิงครับ
โกรธเรื่องอะไร
อืม อืม ก็เดี๋ยวเราเนี่ยรอกันตรงนี้นะ พี่ๆโอเคองค์หญิงเดี๋ยวเรานั่งรอองค์ราชาองค์หญิงนั่งคุยกับ FC ก่อนได้ไหมครับเขาคิดถึงองค์หญิง ก็คือ องค์หญิง เป็นคนพูดเองใช่ไหมครับว่าองค์หญิงรับประกันนะ ไม่ใช่มาถึงปุ๊บองค์ราชาโกรธผมนะ
จะโกรธเจ้าเรื่องอะไร
ก็เดี๋ยวเขาหาว่าเขาเนี่ย แบบเราตื้อเขาอีก เดี๋ยวเรารอองค์ราชามาก่อนนะพี่ โอเคองค์หญิงนี่นะ เป็นนมผลไม้นะครับ กินได้องค์หญิงอันนี้ ไม่มีเนื้อสัตว์
ข้ารู้แล้ว <laughs>
กินเลย
ข้าเคยกินแล้ว <laughs> เจ้าซื้อมาให้ข้าบ่อยมาก เจ้าอย่าเอาไฟฉายส่องหน้าข้าได้ไหม
ครับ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  องค์หญิงสวยไง คนดูก็อยากเจอนะคิดถึงองค์หญิงกันเยอะ รสชาติเป็นไงครับ เฮ้ย องค์หญิง องค์ราชามาตอนไหนอะ ผมไม่รู้เรื่องเลย เปล่าๆนะ
ข้ามาต้องนานแล้ว
เมื่ออารมณ์เมื่อเมื่อ
ข้ามาต้องนานแล้ว เจ้าไม่รู้เอง เจ้าไม่สนใจข้าแล้วใช่ไหม
องค์ สนใจครับท่านไปไหว้องค์ราชาก่อนดีกว่าองค์หญิงครับไป
ฮะ
แป๊บนึงครับท่านใจเย็นครับ องค์เช้าสวัสดีครับ
เจริญพร
องค์ราชาสบายดีไหมครับ
สบายดี ข้ามานั่งดูพวกเจ้า เป็นชั่วโมงแล้ว
เมื่อกี้ผมถ่ายยังไม่เจอองค์ราชาเลยครับ
ข้า นั่งตรงนี้
พี่ๆเมื่อกี้เราไม่เจอใช่ไหม
ข้านั่งตรงเนี้ย เป็นชั่วโมงแล้ว
ขอโทษทีครับเมื่อกี้ผมไม่เจอครับ ผมอยู่ที่ถอยมาก่อน
แต่ว่าเจ้าไม่สนใจข้าแล้ว
สนใจครับท่าน คือเมื่อกี้ผมไม่เจอ พี่ๆครับเมื่อกี้องค์ราชามาตอนไหนผมยังไม่รู้เรื่องเลยนะองค์หญิงเจอไหมเมื่อกี้
ข้ารู้ เมื่อกี้เจ้าให้องค์หญิงกินนมอะไรข้าไม่รู้หรอก
เมื่อลู
ใช่ไหม
ครับท่าน
ข้าเห็นหมด พวกเจ้าทำอะไรกัน ข้าแค่ไม่อยากยุ่ง เรื่องของพวกเจ้า
ครับ
ข้ามาตรงนี้ต้องนานแล้ว
ครับ เห็นไอ้นี้เดี๋ยวผมจะลองถามดูนะพี่ๆเห็นไอ้นี้องค์หญิงบอกว่าท่านจะยอมเปิดนะให้ FC ดูใช่ไหมครับวันนี้
ข้าบอกตอนไหน
องค์หญิงบอกครับ
ข้าบอกตอนไหน
ท่านใจเย็นก่อนผมไม่รู้ เฮ้ย ท่าน
ข้าบอกตอนไหน
ใจเย็นก่อนครับ เฮ้ยท่านใจเย็นก่อน อย่าทำองค์หญิงเลย
ข้าบอกตอนไหน
ข้าเป็นคนบอกเอง
เจ้ารู้ได้ไง ข้าจะเปิดหน้าให้มนุษย์ดู
องค์หญิงถอยมาก่อนครับ เฮ้ยท่านใจเย็น อันนี้องค์หญิงลูกท่านนะ
ข้าไม่อยากลงมือลงไม้กับพวกเจ้าเลยนะ
องค์หญิงถอยก่อน จะใช้องค์ราชาหรือเปล่าวะ องค์หญิงผมว่าไม่ใช่แล้วมั้ง
เจ้าน่ะข้านั่นแหละ องค์ราชาที่คอยช่วยเหลือเจ้ามาตลอด
องค์หญิง ผมว่าไม่ใช่อ่ะ องค์หญิงออกมานี่ก่อนเร็ว
ต่อไปนี้
องค์หญิง เร็ว
ถ้าเจ้าหนีข้า ต่อไปนี้ข้าจะไม่ช่วยเหลือเจ้าอีกแล้วเจ้าเบิร์ด
ใช่องค์ราชาไหมครับผม องค์หญิงว่าใช่ไหมอ่ะ องค์ราชาใจเย็นๆก่อนดีกว่า
ข้าไม่เคยพูดให้ใครฟังเลยนะ ข้าจะเปิดหน้าให้ดูเนี่ย
องค์หญิงกลับไปนอนพักก่อนก็ได้ครับ หรือว่าองค์หญิงจะอยู่เป็นเพื่อนผม
น้อย
ข้าหนาวมาก ข้าขอขึ้นไปนอนก่อนนะ
น้อยมาก
อะไรนะองค์หญิง
ข้าหนาว
องค์หญิงไม่มีเสื้อกันหนาวนะพี่ๆผมจะให้องค์หญิงขึ้นไปนอนพักผ่อนก่อนก็ได้เดี๋ยวเขาจะได้รับอันตรายนะ องค์หญิงขึ้นไปก่อนก็ได้ครับ แล้วผมเอานมไปให้องค์หญิงกินให้หมดนะ ลลี่
นั่นนมอะไร
เป็นนมผลไม้ครับ ผมว่าท่านใจเย็นก่อนดีกว่าค่อยมีอะไรค่อยๆคุยกันดีกว่า
ข้าเนี่ยนะ ข้าจะบอกให้ น้อยมาก ที่จะมีคนเจอหน้าข้า
ครับผมไม่รู้ครับเพราะว่าผมนึกว่าองค์หญิงเขา แบบนึกว่าท่านบอก
ใน ครอบครัวเจ้า มีแต่น้องวอมที่คนเดียว ที่เคยเจอหน้าข้า ไม่เชื่อไปถามน้องวอมได้
ครับ ผมขอโทษครับท่าน มาที่ลู่โซ
ดีแล้ว
ครับ
พาองค์หญิงขึ้นไปนอนได้แล้ว มันอากาศเย็น เดี๋ยวองค์หญิง ไม่สบายขึ้นมา เจ้าจะลำบาก
ครับท่านนะผมลงมาครับองค์หญิงรอผมก่อนนะผมไปส่งไม่มีไฟฉายอะ แฮกกิลี่บ่ เดี๋ยวท่านรอผมตรงนี้ก่อนนะแฮกเกลี่อี
ได้ เอาน้ำมาให้ข้ากินหน่อยนะ
ได้ครับท่าน
ข้าเดินทางมาเหนื่อย
ได้ครับ ไปครับองค์หญิง
เร็วๆล่ะเจ้าเบิร์ด
ครับท่าน ผมแบบ ทำไมวันนี้ผมดูกลัวปกติอะพี่ๆ แล้วผมมานะท่าน
ได้
องค์หญิง องค์หญิง องค์หญิงว่าใช่ท่านพ่อไหม ฮะ
ใช่
ทำไมวันนี้เขาดูโหดจังอะ วันนี้ผมดูกลัวปกตินะ องค์หญิงกลัวไหมอะ
เขาไม่เป็นไร
เมื่อกี้ผมเกือบโดนแกตบอ่ะพี่ๆโดนตบแล้วแต่แบบตบไม่แรงเท่าไหร่ เฟิร์ส เฟิร์ส ตักน้ำให้องค์ราชาแก้วหนึ่ง องค์หญิงขึ้นไปนอนก่อนก็ได้ เฟิร์ส
บ้าเอาหัวลุกที่มึงกี่ครับ เอาแก้วดิ
ตอนนี้ผมก็ได้องค์หญิงไปไหนครับ
พ่อไปเข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำเหรอครับ นี่ก็เป็น น้ำนะพี่ๆนี่นะครับ น้ำเปล่านะ วันนี้ผมดูกลัวปกติอะพี่ๆเพราะปกติเนี่ยองค์ราชา ไม่ใช่แบบนี้นะครับ วันนี้เขาดูแบบผิดปกติไปเลย พี่ๆ อย่างน้อยก็ อาจจะ แบบ โกรธด้วยแหละ นะพี่ๆเนาะ ว่าเราไปถามแบบนั้นอะ เอ้า องค์ราชาไปไหนแล้วอะ พี่ๆ เขาไม่อยู่แล้ว เกลโยเดนเนี่ยนี่เนยี่เดะ องค์ราชาครับ องค์ราชาครับ เมื่อเปามีเซอร์น่ะ องค์ราชาครับ ดิชีน้องเถอะพี่ องค์ราชาครับ
ว่ายังไง
เฮ้ย ผมตกใจหมด เมื่อกี้ท่านไปไหนมา
ข้าไปเดินดูรอบๆบ้านเจ้ามาจะเบิด
ไปเดินดูรอบบ้านแล้วครับท่าน
ใช่ข้าไปดูพิษดูภัย เรื่องสิ่งไม่ดีมาให้เจ้า เจ้า
ครับ
เลี้ยงกุมารทั้ง กุมารใช่ไหม
เป็นกุมารนะครับที่ท่านเคยเจอครับ
ดีนะ ที่กุมารสององค์นั่นมาอยู่กับเจ้า
ครับท่าน
คอยดูแลพิษภัย สิ่งที่เจ้ามองไม่เห็น ช่วยเจ้ามา
ครับ คือกุมารมาดีใช่ไหมครับท่าน
ใช่ เจ้าเลี้ยงไว้ดีๆล่ะ อย่าให้เขาอดอยาก
เดี๋ยวท่านช่วยมาสั่งสอนให้สักวันหนึ่งได้ไหมครับ
ได้
แบบอบรมกุมารอย่างเงี้ยท่าน เดี๋ยวผมก็จะให้ท่านถ่ายแล้วก็ลงในช่องท่านแล้วกัน ก็ฝาก
ข้าจะบอกอะไรให้เจ้าข้าจะเตือนเจ้าไว้นะ
ครับ
น้องชายเจ้าหรือเจ้าบาสนะ มันไปเจอสิ่งที่อันตรายมาก
ไปเจออะไรครับท่าน
มันไปเจอ ผีโป่งข้าง
ผีโป่งข้าง
ใช่
ผมยังไม่รู้เลยว่าน้องบาสเจอ
หัวมันน่ะขนาดนี้ มันมีแค่ผม แล้วก็หัวมัน
เดี๋ยวผมจะลองไปถามน้องเพราะว่าตอนนี้น้องไปหาจับปูจับปลาอยู่ครับท่านยังไม่กลับมาเลย อีกสักพักคงจะกลับมาครับ
ถ้าพรุ่งนี้เช้านะ ถ้าน้องเจ้ายังไม่กลับมา เจ้าไปตามหาได้เลย
ครับท่าน
เจ้าเดินตามห้วยเนี่ยเดินลงไปซะ
ครับ
มันอยู่ไกล เจ้าบาสมันอาจจะไปถิ่นของเจ้าผีโป่งข้าง โบราณโบราณเนี่ยนะ ผีโป่งข้างเนี่ย มันเยอะ
ครับท่าน
มันกินคนเนี่ย หรือทำร้ายคน ตายเป็นร้อยเป็นพันคนแล้ว
ครับ
ข้ามาเตือนไว้
คือตอนนี้เนี่ยน้องบาสอยู่ในอันตรายใช่ไหมครับท่าน
ใช่ แต่ เจ้าคอยดูไว้พรุ่งนี้เช้า เจ้าเตือนน้องเจ้าไว้ด้วยเบิร์ด
แล้วตอนนี้ไปช่วยไม่ได้หรอครับท่าน
เจ้าไปตามหา ไปยังไงก็ไม่เจอ เหมือนผีโป่งข้าง มันจะปิดป่าไว้แล้ว
แล้วท่านพอจะช่วยได้ไหมครับผมเป็นห่วงน้อง
ข้าบอกเจ้าแล้ว ไม่คืนนี้ก็พรุ่งนี้เช้า เจ้าไปดูมันเลย ถ้ามันยังไม่กลับมาในเวลาคืนนี้นะ เดี๋ยวข้าเนี่ย จะลอง ไปช่วยมันเอง
ครับ
แต่พรุ่งนี้เช้าถ้ามันยังไม่กลับมา ก็ไปตามหามันด้วย มันอยู่แถวห้วยนี่แหละเจ้าลงไป ไกลมาก ข้าจะบอกให้
ครับท่าน
มีน้ำใช่ไหม
ครับ คืออันนี้ท่านยังไม่ยอมเปิดหน้าให้พี่ๆ FC ได้ดูใช่ไหมครับท่าน
ใช่
โอเคครับท่านผมขอโทษด้วยครับ
ไม่เป็นไร
ครับอันนี้ท่านจะไปพักเดี๋ยวท่านนอนพักก่อนก็ได้ครับ คือทุกวันนี้เขานอนองค์ราชานอนตรงนี้แล้วนะพี่ๆแล้วผม จะ
ข้าจะนั่งสมาธิ
โอ้ได้ครับท่าน
ช่วยน้องเจ้า
คือเขาจะนั่งสมาธิช่วยน้องบาสนะครับพี่ๆ เชิญตามสบายเลยครับท่าน ตอนนี้เขาก็ กำลังอยู่ในสมาธิคือตอนนี้เขาบอกว่าน้องบาสเนี่ยได้รับอันตรายจากห้วยเส้นนี้นะ น้องบาสไปถึงถิ่นผีโป่งข้างนะพี่ๆไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปรอดูในคลิปน้องบาสแล้วกัน นะครับบาสเดินป่าผาหลอนเพราะน้องบาสเองก็ไปถ่ายคลิปเหมือนกันไปหาเจ้าปูเจ้าปลาของน้องนะครับ พี่โอเคครับท่านงั้นนะผมไม่รบกวนแล้วครับ ผมขออนุญาตขึ้นไปนอนพักผ่อนกับองค์หญิงก่อนครับท่าน ผมขอกราบลาครับ
อย่าพึ่ง ตอนนี้นะ น้องเจ้า ข้าสัมผัสได้ เหมือนมันกำลังจะวิ่งหนีผีโป่งข้างอยู่
กำลังจะวิ่งหนีเลยเหรอท่าน
ใช่ มันมีประมาณ ตอนเนี้ยที่ตามน้องเจ้านะมีอยู่ตัวหนึ่ง แต่ที่น้องเจ้ายังมองไม่เห็นอีก 2-3 ตัวเลยข้าจะบอกไว้ให้
ครับ ครับ
แต่ไม่ต้องห่วงนะ
ครับ
เดี๋ยวข้าจะ ส่งบริวารข้าหรือ
เลย เลย เลย
คนที่ข้าเคยช่วยเหลือมา ได้ไปช่วยเจ้าบาสเอง
ครับ
ไม่ต้องห่วง
ครับท่าน ผมงั้นผมไม่รบกวนท่านแล้วนะครับ
ได้
ผมกราบลาครับ
เจริญเจริญ
ผมขอโทษด้วยนะครับท่านที่เมื่อกี้ถามท่านไปเรื่องขอดูหน้าครับ
ดูแล ไม่เป็นไร ฝากดูแลเจ้าองค์หญิงด้วยนะ
ครับท่าน ผมขอโทษจริงๆครับ องค์หญิงเขาก็คงจะนึกว่าท่านจะยอมเปิดวันนี้ ครับผมขอโทษด้วยครับท่าน
ไม่เป็นไร
ตอนนี้เราก็คุยกันดีแล้วนะครับพี่ๆขอกินน้ำนะผมขออนุญาต เดินทาง ไปบนบ้านก่อนนะครับ ก็โอเคนะครับพี่ๆครับแล้วผมเองก็ขอตัวขึ้นไป นอนพักผ่อนก่อน นะครับพี่ๆ FC ครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมและองค์หญิงแล้วก็องค์ราชาด้วยนะและอย่าลืมไปกดติดตามช่องของท่านด้วยนะครับพี่ๆองค์ราชาเมืองลับแลนะครับพี่ๆครับ ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยน้องบาสเป็นยังไงบ้าง นะครับพี่ๆองค์ราชาทักมาอย่างนี้ก็รู้สึกใจคอไม่ดีนะครับโอเคครับผมก็ขอตัวลาพี่ๆก่อนนะเมื่อกี้ก็เกือบโดนองค์ราชาโกรธหนักแล้วนะครับเรื่องไปขอดูหน้าเขานะ พี่ FC เราเองก็ไม่รู้เห็นองค์หญิงพูดมางั้นเขาก็คงจะพูดกับองค์หญิงหรือว่า แบบนัดกันจะวันนี้หรือเปล่า นะพี่ๆก็สักวันหนึ่งก็คงจะได้เปิดหน้าเขานะ พี่ๆโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมเองขออนุญาตลาครับอย่าลืมนะเป็นกำลังใจผมด้วยคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับพี่ๆ FC ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับพี่ๆครับ